สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะยูสคาร์นั่นเองนะฮะ แน่นอนที่สุดนะครับ มาเจอกับผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะฮะ วันนี้นะฮะผมมีรถกระบะขวัญใจมหาชนนะฮะ มาอีกหนึ่งคันนะฮะเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ เห็นถามกันเข้ามาเยอะนะฮะ เข้ามาแล้วนะครับนะอย่าหายกันนะฮะพี่ๆ ถามกันเข้ามานะผมก็จัดมาให้แล้วนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Hilux Vigo 2.5e นะฮะ Prerunner Double Cab เกียร์ธรรมดาปี 2014.15 นะฮะคันนี้เป็นตัวเครื่อง D4D VN Turbo Intercooler นะครับ นะปี 2014.15 เลขไมล์แสนกว่าโลนะครับ ตัวนี้ ไม่ถึง 400,000 นะฮะ นะเปิดค่าตัวเพียง 389,000 นะ389,000 บาทนะเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่านะครับ สนใจนะฮะสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรีวิวนะครับของเจ้าตัววีโก้คันนี้นะฮะรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมไว้ก่อน นะเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ 389,000 บาทนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องผมให้ด้วยนะฮะไป เราไปดูกันเลยครับผมตามมาครับ นะครับพี่ๆเดี๋ยวมาดูกันนะ อย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะว่าตัวนี้นะครับ เป็นตัว Hilux Vigo นะครับหน้าแชมป์ นะตัวเครื่องดีเซล D4D VN Turbo นะครับ 2.5 นะครับ เป็นตัวรุ่น E นะครับ เกียร์ธรรมดาปี 2014.15 นะครับนะครับตัว 389,000 นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็นะครับได้เป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับ ไฟหน้าใสๆแบบนี้เลย ตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้น การันตีบอดี้โครงสร้างนะครับ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนแบบนี้นะฮะหรือว่าเรียกอีกชื่อเป็น multi reflector นะครับนี่เลยนะครับนะกระจังหน้าสีโครเมียมตัดกับตัวสีเทานะครับ มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับฝากระโปรงด้านหน้ามีตัวสกู๊ปมาให้นะครับนะ ป้ายทะเบียนนะฮะเดี๋ยวเราโอนย้ายเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับนะนี่เลยนะครับ อ่ะรายละเอียดด้านข้างนะครับ มีโป่งล้อมาให้นะฮะ มาให้นะครับซุ้มล้อนะครับ สวยๆคมสันต่างๆเดิมๆนะครับ รัดด้วยกับตัวยาง Bridgestone นะฮะ นะล้อแม็กขอบ 17 ยางนะฮะจะได้เป็นยางปี 2021 นะฮะ นี่เลยนะครับ ปี 2021 นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับล้อแม็กจะเป็นสีอลลอยนะฮะช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ เดิมๆเลยนะฮะ ไม่มีน้ำท่วมไม่มีน้ำขังใดๆทั้งสิ้นนะฮะสนิมไม่มีแน่นอนนะครับบันไดข้างนะฮะสีโครเมียม นะฮะแบบนี้เลยนะครับ นะบันไดนี้คือ ไปแช่นุงแช่น้ำก็ไม่มีสนิมนะครับเพราะว่าเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับนะโลโก้ Hilux VN Turbo ติดมาให้เรียบร้อยนะครับกระจกด้านหน้านะครับลายน้ำโตโยต้านะครับ นะติดมาให้เลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับกระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้าสีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับ นะเดี๋ยวให้ดูนะครับตัวรอบๆตัวรถนะครับสีเสือต่างๆเดิมๆนะครับนะ สวยๆเลยนะครับเบ้าเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับภายในจะได้เป็นสี two-tone นะฮะสีดำตัดกับสีเบจสีครีมนั่นเองนะฮะ รายละเอียดนะฮะตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตรอยทรงรอยสีต่างๆเดิมๆนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยภายในนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับตัวน็อตเนิร์ดต่างๆละเอียดเดิมนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ เดิมๆเลยนะครับผม นี่นะฮะตัวน็อตแก้มนะครับไม่มีขยับนะ ฮะตัวนี้นะครับ อยู่ครบนะครับ เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะฮะ CD MP3 Bluetooth AUX USB นะครับ Air Manual เกียร์ Manual 5 Speed นะฮะ รายละเอียดภายในนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะได้เป็นกระจกไฟฟ้ามีตัวล็อกกันเด็กเปิดจากด้านในด้วยนะครับ นี่เลยเบาะสวยๆเลยนะครับ นะฮะพวงมาลัย multi นะครับ นี่เลยนะครับ เพดานต่างๆสวยๆนะฮะ นะคัสซีนะฮะสีดำแบบนี่แทบไม่มีสนิมเลย นะฮะสติ๊กเกอร์ต่างๆติดมาให้ครบไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายเหลี่ยมแบบนี้ นี่นะครับเป็นไฟท้ายเหลี่ยมแบบนี้นะครับตัวนี้ยังไม่มีกล้องถอยหลังนะครับ นะมีโลโก้ตัว E ต่างๆยางลงยางอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับ ไฟเบรกตัวที่3นะฮะตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับแน่นอน นะฮะ ได้เดิมหมดเลยนะครับผม นี่นะฮะ นะเลขคัสซีนะครับ นี่จะเป็นเลขคัสซีนะฮะ นี่เลยนะฮะชัดเจนนะครับผม กุญแจจะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะฮะ กุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ ฝั่งคนขับแผงประตูนะครับเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกนะฮะกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับ เบาะคือสวยมากอ่ะ เบาะคือแบบ นะครับ ฟองน้ำนี่คือดีมากเลยรุ่นนี้นะเกือบทุกคันนะมันไม่มีล้มเลย นะครับตัวน็อตเนิร์ดต่างๆนะครับจบพับปรับไฟฟ้า นะครับเลขไมล์ 114,305 กิโลนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ นี่เลยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะ 2.5 ลิตรนะครับ นะ136 แรงม้าหรือเปล่าจำไม่ได้นะฮะถ้าเป็น รู้สึกว่า136แล้วแหละถ้าผมจำผิดต้องขออภัยด้วยนะ น็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับนะฮะพี่นะครับ แก้มเกิ้มต่างๆเดิมๆนะครับเบรก ABS นะครับ นี่เลยนะฮะคางนุ่มทางหน้าต่างๆนะฮะสัญลักษณ์ตัว R ตัว R นะครับนะสติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบ นี่เลขต่างๆอยู่ครบน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยเห็นไหม นะครับตัวน็อตไม่มีขยับเลย นะสติ๊กเกอร์นะฮะอยู่ครบเลยนะครับแผ่นเพจนะครับ รถนะครับเป็นตัวปี 2014 นะเดือนเมษา แบตเตอรี่ต่างๆใหม่นะครับเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลย นะฮะนี่นะครับอันนี้ก็เป็นแท้จากโรงงานนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะใครที่หา นะครับ Vigo Champ นะฮะโฉมนี้อยู่รุ่นนี้อยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ389,000 บาทนะครับเครดิตดีนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่านะครับ นะสนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมะยุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ